ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นจังใดคือว่าหลังจากที่ปล่อยตัวเลขออกมาส่วนหนึ่งแล้วนี่
ค่ะ
บาดนี้แม่ครู่ว่าจังใดก็เอาเลขไปเสี่ยงไปเซิงเงียง
อันตอนแรกเนาะค่ะ ตอนแรกอะคือความมั่นใจของควางนี่ มันมันเป็นซื่อๆเนาะมันกับกับอีกอย่างหนึ่งมันเป็นแบบ คือจังมันบ่ชัดเจนจังซี่เนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ไปเฮ็ดบุญได้ไปเฮ็ดบุญหมู่บ้านนี่ พระอาจารย์ก็มีพระอาจารย์เพิ่นทักเนาะค่ะว่า เอ่อเลขตัวนี้ มันบ่เข้าจังซี่เนาะค่ะ แม่ครูก็เลยเป็นเป็นแบบว่าบ่มั่นใจเนาะค่ะบ่มั่นใจก็เลยว่า
ครับ
พอกลับบ้านอาบน้ำแต่งตัวหยังแล้วเลยเลยขอเสียงกับปู่ว่าปู่เอ่อถ้าเลขของปู่สองนี่ มันสวยอีหลีอยู่บ่มันสิมาอีหลีอยู่บ่ถ้ามามาบอกลูกแน่เด้อหรือว่ามันจะบ่มากก็ให้มาบอกลูกแน่เพราะว่าตอนเนี้ยลูกบ่มั่นใจ
ครับ ครับผม
เนาะค่ะ แม่ครูปกติแล้วถ้าบ่มีผู้เชิญแม่ครูก็จะเสี่ยงแบบนี้นะคะคือให้ปู่มาบอกในความฝันหรือในนิมิตเนาะค่ะ
ครับ
เมื่อคืนแม่ครูเลยฝัน ที่เอาเลขสองตัวเดียวเลยได้ค่ะ
เอาสองตัวเดียว
เอาสองตัวเดียวเลยว่า ถ้าสองไม่มานี่ก็คือคือให้บอกลูก ถ้าสองมากอะก็ให้มาคันคันเป็นสองเกตนี่คันบ่เห็นนี่ก็ให้ลูกบ่เห็นอีหยังเลยจังซี่นะค่ะเมื่อคืนแม่ครูเลยมา
ครับ
เลยฝันว่าก็ของนี่ สิไปคือจังว่าไปกู้ยืมเงินนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วเห็นนั่นเจ้าต่อแถวกันอ่าผู้ใดกู้ยืมเงินใดสิได้บักฮุงพลหน่วยเนาะค่ะได้เงินและได้บักฮุงพลหน่วย
มะละกอ
แม่นค่ะได้มะละกอผู้ละลูกเนาะค่ะ
อ๋อ ครับ
ที่นี่แม่ครู่จะเข้าไปแม่ครู่ไปสุดท้ายหมู่เนาะค่ะเพิ่นเลยมาเฮ้อเงินมันสิเบิดละเด้สิได้สิได้บ่น้อว่าซั่นผู้ที่เพิ่นเซ็นเนาะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวถามหัวหน้าก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเลยเข้าไปถามได้ได้เพิ่นว่าผู้นั้นเพิ่นว่าได้อยู่ว่าซั่นแม่ครู่เลยได้เงินได้เงินที่ว่าเขาแถวไปยืมกันนั่นล่ะแต่แม่ครู่ได้บักฮุงสองหน่วย
ครับ
ซึ่งบ่คือหมู่
อืม
ครับ
ค่ะได้บักฮุงสองหน่วยพอแม่ครู่ได้บักฮุงแล้วแม่ครู่เลยกลับ กลับเลยเห็นท่านเจ้านั่งกินข้าวกินน้ำแม่ครู่กับท่านเจ้าเอิ้นไปกินแม่ครู่ก็นั่งกินน้ำท่านเจ้า
ครับ
ครับ
กินแล้วแล้วก็เลยย่างออกมาย่างออกมาเลยเห็นรถตำรวจเลยถามท่านเจ้าในความฝันนะคะถามว่าตำรวจมาหยังโอ้ยสิมาจับคนนั่นเล่นการพนันว่าซั่นในความฝัน
ครับ
อืม
ค่ะ ก็เลยมียิ่งผู้หนึงมาจับสิมาจับเฮ็ดหยังบ่มีผู้ใดเล่นดอกมีแต่เด็กน้อยสองคนน่ะเล่นอยู่หั่นว่าซั่น
ครับ
ครับ
ตำรวจเลยเข้าไปจับเด็กน้อยสองคนนั่น
อืม
อ่าเอามา เอาเด็กน้อยสองคนน่ะมาเลยมาตักเตือนว่า ตอนนี้สิบ่จับ
ครับ
สิตักเตือนก่อนเนาะค่ะ ซึ่งตำรวจสองคน เด็กน้อยก็สองคนนะคะ
ครับ
บักฮุ่งกับสองหน่วย
แมนค่ะ และที่นี่เอ่อตำรวจผู้นั้นเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่จับดอกว่าซั่นเพราะว่าลายมืองามเพิ่นว่า
อ๋อ
เฮ็ดจังไดก็สอบได้ เฮ็ดจังไดก็ออก
อันนี้คือตำรวจบอกบอกครับ
แม่นค่ะ เอ่อเพิ่นว่าเฮ็ดจังไดก็สอบได้เฮ็ดจังไดก็ก็ออกแม่ครูเทิงเราเทิงขนลุกเนาะค่ะเพราะว่า เป็นหยังคือแม่ครูถึงมีความมั่นใจเพราะว่าปู่บอกไว้แตะก่อนหน้านั้นว่าปู่ยังบ่ทันได้สอบ
ครับ
ปู่เฮ็ดจังใดก็สิสอบผ่านอยู่เนาะค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี่ตำรวจผู้นั้นมาบอกว่าเด็กน้อยสองคนนี่เฮ็ดจังใดก็สอบได้เฮ็ดจังใดก็ออกนี่ไหมค่ะ ละเด็กน้อยสองคนน่ะแต่งตัวดีดีสะอาดสะอ้าน
ครับ
ชุดนักเรียนนะค่ะแม่ครูก็เลยมีความมั่นใจว่า ประคุงก็สองหน่วยตำรวจก็สองคนเด็กน้อยก็สองคนแม่ครูเลยมั่นใจ
ครับ ครับ
คือเอาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยในความรู้สึกของตอนนี้สองมาแน่นอน
ล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์
สองมาแน่นอน
ค่ะเอาล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่แม่น
ตัวใดที่มาแน่นอนครับ
คือสองค่ะ
สองเนาะ
คือสองแต่ว่าแม่ครูบ่เห็นภาพที่เพิ่นบอกสองเจ็ดเนาะค่ะแต่ในความมั่นใจของความเนี่ยเฮ็ดจังไดก็เป็นสองเก้า เนาะค่ะ
อืม
เฮ็ดจังไดก็เป็นสองเก้า
เก้าเก้ามาแต่ใส่บัดนี้นี่
ก็ถ้าแปดไม่เป็นเอ่อถ้าถามว่ามาแปดมันจะเป็นเก้าไงคะที่ที่ปูบอกไว้ค่ะ
โอ้เอาเลขคู่มาครบเขาเนาะ
ค่ะ แมนค่ะก็คือแม่ครูก็เลยมีความมั่นใจว่าเอ่อระหว่างสองเจ็ดสองแปด อันใดมันสิมาจังซี่เห็นไหมคะในตำรวจนี่แม่ครูจะตีว่ามันเป็นสอง มันเป็นสองแล้วเด็กหน่อยก็สองหมกฮุงก็สองแล้วค่ะตำรวจปกติแม่แม่ครูฝันแม่ครูจะตีตะเก่าอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือ มั่นใจล่ะค่ะว่าสวยที่สุดของปู่มั่นใจที่สุดสองบอได้เต็มปากเต็มคำว่าสองแน่นอน
แต่สิเป็นสองหยัง
แมนค่ะแต่ในความรู้สึกของของมักคือสองเก่า
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าผมทวนความฝันจังหน่อยตำรวจอ่าบักฮุ้งสองหน่วยบ่
แมนค่ะบักฮุงสองหน่วยซึ่งผู้อื่นได้หน่วยเดียว
บ่
ที่ไปต่อแถวเขาได้เงินแล้วก็ได้ได้บักฮุงหน่วยเดียว แต่แม่ครู่ใบสุดท้ายโม
เออ ได้สองหน่วย
ได้สองหน่วยค่ะ
มีอีหยังเนี่ยที่ในความฝันนี่ที่เป็นสองเนี่ยครับลองลองวางดู
ก็ ก็มีตำรวจสองคนไปจับ
ตำรวจสองคน
ค่ะไปจับเด็กหน่อยสองคน
ไปจับเด็กน้อยสองคน
ค่ะแล้วก็ในในสองคนนั่นเขียนหนังสืองามเพิ่นบอกว่าลายมือสวยเฮ็ดจังไดก็สอบได้เฮ็ดจังไดก็สอบผ่านเฮ็ดจังไดก็ออกเพิ่นว่าจังซี่ไหมค่ะตำรวจเนาะค่ะ
อืม อืมครับผม โอ
ซึ่ง้ซึ่งตอนไม่ยิ่ง เราเราข้ามไปนิดนึงเนาะค่ะ ที่แม่กู้ไปกินข้าวนะมีแม่ยิ่งผู้นึงเบปากเบข้างใส่แม่กู้แบบว่าคือบ่มักแม่กู้กับบ่มักคือกันนั่นก็แสดงว่าสี่ไม่มีคือบ่มักเนาะค่ะ
โอ
ครับ
นั่นแหละค่ะ
้
อืมนั่นนั่น
หนึ่งหนึ่งจุดเนาะค่ะนี่หนึ่ง
ครับ
นั่น
สี่ไม่มีติ
จุด ค่ะ
สีไม่มีแน่นอน
บ่มีหยัง
อันส้มข่อยเสื้อไว้เตรียมกระเป๋าแล้วนี่เขาจะให้ข่อยเฮ็ดจังไดนี่สี่บ่มีนี่
เอาไปขายต่อ
<laughs> อัน เอาไปขายตัวเนาะค่ะอันอันนี้คือคือเป็นเป็นความที่ก่อขวางเสื่อมันครูบาอาจารย์เนาะค่ะ
ครับ
คือเพิ่นจะเฮ็ดให้เห็นว่าเออเนี่ยไปจังสี่เห็นไม่ยิ่งจังสี่ก็บ่มักแล้วจังซี่เห็นไหมค่ะเบี้ยปากเบี้ยข้างใส่กันก็แสดงว่าสี่บ่มีเนาะค่ะ
อืม
ครับ
สองเพิ่นจะสอนให้ฮู้ว่ามันมีอีหลีจังซี่เห็นไหมค่ะไปไสแม่ครูก็เห็นแต่สองเนาะค่ะก็จะเป็นเอ่อบักคุงสองหน่วย
อืม
ตำรวจสองคนเด็กหน่อยสองคนแล้วซึ่งเด็กหน่อยผู้นั้นก็แต่งตัวสะอาดสะอาดเนี่ยค่ะ
ครับ
อืมที่เขาสอบนะ
มา มานี่เด็กน้อยนี่ใหญ่ปานใดครับแม่ครู
ก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าโนบายอีกค่ะใหญ่ใหญ่กว่าค่ะใหญ่กว่าโนบาย
นี่ผมมาบ่ายนิดนึง เด็กน้อยประถมเนาะ
ค่ะเด็กหน่อยประถมอยู่เป็นเด็กหน่อยประถมอยู่ค่ะแต่ว่าหัน เอ่อเพิ่นเพิ่นแต่งตัวสะอาดสะอาดแล้วก็ คือคือนางกลุ่มอะค่ะนางกลุ่มเขียนหนังสือคือคือเอ่อตำรวจให้อภัยแล้วนะคือเพิ่นไปเล่นการพนันแบบเด็กน้อยเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ตำรวจเลยว่าบ่จับดอกว่าซั่นสิให้อภัยเพิ่นว่าแต่บัดนี้ก็เลยว่าน่ะจำไว้เด้อคือตัวแม่ครูบอกเด็กน้อยจำไว้เด้อว่าซั่น อ่าไปตั้งใจเรียนหนังสือเฮ็ดให้ดีจังซี่นะเพิ่นสิได้บ่จับว่าซั่นบ่เป็นหยังดอกตำรวจเว้าน่ะบ่เป็นหยังดอกลายมือสวย เฮ็ดจังใดก็สอบได้เฮ็ดจังใดก็สอบผ่านเฮ็ดจังใดก็ออกเพิ่นว่า
ครับ
อืม
จังซี่เห็นไหมคะ ค่ะ แม่ครูก็เลยมั่นใจ
ย้
มีแนวถามแม่ครู่บัดนี่
อืม
บักฮุงมาสอง
แม่นค่ะ
เด็กน้อยสองคนตำรวจสองคัน
แม่นค่ะ ค่ะ
เลขมันสิมาคู่เป็นไปได้บ่
เอ่อในในในความรู้สึกเนาะค่ะมื้อเช้าก็ไปจัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แม่ครูเอาสองสองเก้าสองสองเจ็ดค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
บัดนี้ให้ออกความเห็นนำแน่เด้อให้คืดนำแน่
ให้ขึ้นเนี่ยค่ะ
สองเนี่ยสองเก้าไม่ครูถูกแล้วล่ะ
แม่นค่ะ
แต่อย่าลืมสองหกทำไมเหตุผลที่มีสองหกมาเพราะหยังเพราะว่าสองสามเป็นหกเลย
แม่นแม่นค่ะ เอาสองสามแต่แต่ปกติกะคือค่ะถ้าปูดำเพิ่นบอกเก้านะคะมันก็กลับเป็นเลขหกอยู่แล้วเนาะค่ะเก้ากับหกตัวเดียวกันคือความหมายของปูบ่มีตัวอื่นที่จะตีกลับเนาะค่ะไอ้ที่เพิ่นว่าเจ็ดเป็นหนึ่งแปดเป็นสามเป็นหยังจังสี่บ่ได้ตีของของปูดำเนี่ยตีตัวเดียวคือเก้ากับหกเท่านั้นค่ะ
ก็ ครับ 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 อืม ครับผม
นี่แหละค่ะ ก็มั่นใจค่ะมั่นใจที่สุดพร้อมว่าจังใดก็สองมาในความรู้สึกของของเด้อค่ะ
ครับผมครับ ครับ อื ม
ค่ะ เพราะว่าลองเอาไปเสี่ยงแล้วใจแล้ว
เข้าใจอยู่นะสองสามเป็นหกเนาะ
ค่ะ
ำครับเข้าใจฮอดสองสองสี่พุ่นนะผมน่ะ
บ่บ่แม่นอันนั้นมัน
ฮะ
บ่
แม่สูตรคูณคนละอย่าง
บอก
เออมามาเป็นคู่เนี่ยสามสามอย่าง
อ๋อสามอย่าง
สามอย่าง
สามอย่างค่ะ
อ๋อ
อืม
มามาสามอย่างคือบักฮุงคือเอ่อตำรวจกับเด็กหน่อยอย่างเสีย
อ
ครับ
นไหมคะ
ื
เป็น
ม
ค่ะ
ครูสามอย่างสองสามห่วยหรือว่าจังสั่นเนาะบาทนี่สองสามอย่างสองสาม
อ่า
ค่ะ
สองสามก็เป็นหกคือเก่า
ค่ะแต่ว่าของเพิ่นก็มีสองสามคือเก่าของปู
ครับมีอยู่สองสาม
ครับ
ค่ะสองสาม
แต่ว่าแม่ คือสองสามนี่เป็นตัวเลขที่แม่ครู่บ่มักเด้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าแปดบ่มากก็
หืม
บ่แม่น
เก้ามาแทน
บอกว่าว่า
ความหมายว่า
สองสามเป็นหกก็คือสองหกไง
ครับ
ค่ะสองหก
สองหกสองเก้าเท่านั้น
หกกับเก้าตีลังกาได้
แมน
แมน
แมนค่ะ
ครับแล้วก็
ความมั่นใจมากเลยเลขตัวนี้
สองสามอย่างเนี่ย
ค่ะ
มั่นใจมาก
เต็มกระเป๋าอีกแล้ว
มั่นใจตัว
เต็มกระเป๋าอีกแล้ว
ตกลงมั่นใจยักตัวนี่
มันสุดตัว
เปิดมันเนี่ยนะกระเป๋านี่
ผู้ใดบอกมาคือช่วงเจือกหูนี่มั่นใจอย่างเดียว
เว้าอีหยังมาเอเตะใส่เลขเจ้าของเบิดบัดนี้
เดี๋ยว อืม อืม
ค่ะ เพราะว่าตอนตอนแรกแม่ครูบ่มั่นใจเด้บ่มั่นใจว่า
เงือดไหลาย
เนี่ยว่ามั่นใจบ่
สอง บ่มั่นใจว่าสองสิมาคือบ่มาเนาะค่ะก็คือแบบเอ๊ะมันคือเป็นเสือๆจังซี่นะคะแล้วยิ่งมี
ครับ ครับ
อืม
ผู้ทัก
อืม
ครับ
ก็ฮ้องก็เลยว่าปู่เอ่อหนูไม่มั่นใจ เฮ็ดให้หนูเห็นแน่ว่าสองเนี่ยมันจะมาหรือบ่มาเฮ็ดให้หนูฮู้แน่ว่ามันสวยที่สุดบ่เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เว้าได้เต็มปากว่า
อืม
ครับ
สวย กะกะสิเว้าคือเพิ่นนั่นล่ะค่ะ คือตอนแรกเพิ่นจะหนึ่งเด่นหนึ่งกับสองแม่นบ่คะแล้วเพิ่นเอาสองไว้เทิงๆสองสวยที่สุดค่ะ
ครับ
อืม
ก็ยังพูดอีกว่าสองของปู่สวยที่สุดค่ะ
ผม
อืม
ผมย่านเลขผู้ให้มาออกเด้แม่ครู
ค่ะ
อืม
ตำรวจ กับสองบักฮวงกับสองเด็กน้อยกับสองมันมีสามอย่างอย่างสี่ครับป้าใส่กันสองสามนี่ออกเลขผู้ให้ได้เด้
อืม
แม่น
เลข
ผู้ให้ยังไง
บ่คะ
ที่แม่ครูบ่มักเนาะบ่มักตัวผู้ให้แม่น
บ่สองสาม
เลขที่สี่ตัวกอด
ค่ะ
สองสามมันเป็นไปบ่ได้จ้ะ
ข้อกัน
ค่ะ
เพราะว่า ข่อยมาคิดสรุปแล้วข่อยก็ ผู้เฮ็ดเลขผู้หนึ่งนี่
ครับเป็นจังไดคือเป็นไปบ่ได้
ค่ะ
ข่อยมาวิเคราะห์เรียบร้อยสองสามมันมีโอกาสเปลี่ยนไปได้เลยเพราะว่าข่อยยังบ่ได้ซื้อจักใบครับ
อ๋อ
ครับเปลี่ยนไปบ่ได้ดอก อืม มันจะเป็นไปได้สองเก้ากับสองหก
ว่า
บ่ต้องอ้างอิงสูตรใดเลย
นั่น อ่า
เออตะกร้างหญิงค่ะ
อืม
จังซี่ล่ะค่ะก็คือมั่นใจแล้วค่ะสอง
เนาะ โอ้เอาก็ชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ว่า สำหรับว่ามั่นใจหลายนี่คือสองมาแน่นอนน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
แต่จะมาสองกับหยัง
ครับ
ค่ะ
เนาะอันนี้ก็ไปพินิจพิจารณาผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างจังไดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจกันมา
แมน
ครับ
ค่ะ
สำหรับอ่า ว่าที่เป็นทั้งแฟนเพจหรือว่าที่เป็น
แฟน YouTube
แฟนทั้ง YouTube วันต่อไป
ครับ
เออเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ครู่ย้ำอีกนะ
เอา
สอง มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนตัวจับคู่ตอนนี้ตัวที่มั่นใจ
ค่ะจังใดกะแม่ครู่ก็มั่นใจที่สุดสองสวยที่สุดแล้วก็มั่นใจที่สุดคือสองเฮ็ดจังได้กับมาในความมั่นใจเอ่อร่างทรงปู่ดำและปู่ดำให้แม่ครู่มั่นใจที่สุดล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะว่าสองสวยที่สุดนะคะแม่ครู่จับอยู่ที่สองเก้าค่ะ
ครับผม
สองเก้า
โอเค
ค่ะ
จับ
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ เอฟซีค่ะ
ครับผม
อ่า
ค่ะ
ชัดเจน
นะโอเคครับชัดเจนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ารบกวนไม่คู่ซ้ำนี่แหละครับผมครับขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ับ